แว่นสายตายาวทำไมใช้มองไกลไม่ได้ แว่นสายตายาวออกแบบมาเพื่อการมองในระยะใกล้เท่านั้นหรืออ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ในระยะใกล้ จะรวมแสงให้โฟกัสได้บนจอประสาทตา เวลามองระยะใกล้มองไกลแล้วมันเบลอ เนื่องจากว่าแสงในระยะไกลเข้าสู่ดวงตา ค่อนข้างตรงอยู่แล้ว ถ้าใช้สายตายาวที่ช่วยในการรวมแสงมองระยะไกล เพิ่มขึ้นเข้าไปอีก ภาพจะโฟกัสเลยจอประสาทตา ทำให้เกิดอาการเบลอและมึนนั่นเองค่ะ ความต่างจากเลนส์สายตาสั้นยังไง ตาสั้นมองไกลได้ชัดเจนค่ะ แต่มองไกลจะเบลอ การที่เราใช้แว่นสายตาสั้น ช่วยในการมองไกลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น สายตายาวมองไกลพอใช้ได้ แต่มองใกล้จะเบลอ เราจะใช้สายตายาวเฉพาะเวลาอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์ในระยะใกล้เท่านั้น ทางแก้เมื่อเรามีปัญหาสายตายาว มองไกลก็ไม่ชัด มองใกล้ก็จะแนะนำเลนส์ progressive lens ที่สามารถมองไกลกลางใกล้ในเลนส์เดียว หรือใช้เลนส์สองชั้น Bifocal Lens ที่สามารถมองระยะไกลและระยะใกล้ได้ หากต้องการใช้เลนส์ที่ช่วยแก้ไขปัญหาสายตา แวะมาปรึกษารัฐที่หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่ได้เลยค่ะ รัฐจะแนะนำเลนส์ที่เหมาะสมกับปัญหาค่าสายตา และการใช้งานของลูกค้า แล้วพบกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ